สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครปฐม มีการขับเคลื่อนงานอย่างต่อเนื่อง ในโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร โดยรณรงค์ให้เกษตรกรไทยร่วมใจหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรอย่างยั่งยืน ด้วยโมเดล 3M หรือ 3 เปลี่ยน 1. เปลี่ยนพฤติกรรม 2. เปลี่ยนชนิดพืช 3. เปลี่ยนเป็นพืชทางเลือก ในปี พ.ศ. 2566 พื้นที่อำเภอเมืองนครปฐมได้พบจุดสะสมความร้อนเพิ่มขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เป็นวาระสำคัญแห่งชาติ โดยเฉพาะเรื่องฝุ่นควันขนาดเล็กไม่เกิน 2.5 ไมครอน ที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกปี และส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนทุกคน สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครปฐม จึงได้มีการขับเคลื่อนการป้องกันแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตร โดยเจ้าหน้าที่มีการลงพื้นที่สำรวจจุดสะสมความร้อนและการเผาพื้นที่การเกษตร โดยให้คำแนะนำแนวทางการปรับเปลี่ยนการเผาพื้นที่การเกษตร โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ในปี พ.ศ. 2567 พื้นที่เขตอำเภอเมืองนครปฐมได้พบจุดสะสมความร้อนลดลงเป็นจำนวนมาก รวมถึงการเผาพื้นที่การเกษตรก็มีการลดลงอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกษตรกรตระหนักถึงผลกระทบจากการเผาพื้นที่การเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครปฐมจึงได้รณรงค์การหยุดเผาพื้นที่การเกษตร และขับเคลื่อนโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร ปี 2567 ต่อไป